ที่ท่านเรียกข้ามามีเพื่ออะไร หลังจากนี้การเกิดสงครามนี้มันจะเกิดเรื่องใหญ่แน่นอน เพราะว่า พวกกองทัพส่วนใหญ่จะบูชาแค่อาวุธเท่านั้น เพราะเจ้าคืออัศวินผู้แข็งแกร่ง ข้าได้เรียกเจ้ามาเพื่อได้หยุดสงครามครั้งนี้ ทำไมต้องเป็นข้าด้วยทำไม เพราะเจ้าคืออัศวินเกราะทองที่ข้าไว้ใจ เจ้าคือสปาร์ตัน ข้าจะเล่าเรื่องที่ข้าได้ประสบการณ์มาที่ข้าได้เรียนรู้มาต่างๆนะ นับแต่วันนั้นที่เคยเกิดสงคราม เรื่องของสงครามและจุดเริ่มต้นของสงครามกัน หลังจากเกิดสงครามครั้งนั้น ข้าได้ออกเดินทางในโลกของวิดีโอต่างๆ ข้าได้เห็นถูกความโลภโลภของประเทศต่างแบ่งทางเชื้อชาติ และแบ่งเทคโนโลยีของเป็นของตน และอุทิศมันเกิดขึ้นได้อย่างไร และทำไมกันล่ะ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ละประเทศได้รับการพัฒนา และก็ ในวิธีการเอาตัวรอดของตน และก็ในการต่อสู้ และแต่ละฝ่ายต้องแบ่งการต่อสู้ และก็ต้องเพื่อหลงไหลในอำนาจมากเกินไปจนทำให้เกิดศัตรูปันของบูชา สาเหตุที่ไม่มีใครยอมใคร เพราะก่อนนั้นก็ได้เป็นบูชาของรูปปั้น หลังจากนั้นก็เป็นศาสนาและอาวุธไปเป็นศาสนาเป็นรูปปั้น หลังจากนั้นก็ได้เกิดแบ่งฝ่ายวิถีชีวิตของตน ต่างฝ่ายต่างลุ่มสร้างรูปปั้นเพื่อยึดพื้นที่พื้นครองพื้นที่ เพื่อในการวิถีชีวิตของตน และเป็นทางเดียวที่การอุทิศตนให้การส่งสอน และเจ้าคือคนที่ข้าไว้ใจมากที่สุด อ้างว่าดินแดนแห่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งเดียวที่สามารถหยุดการบูชาอาวุธได้คือการกำจัดความชั่วร้ายในดินแดนแห่งศักดิ์สิทธิ์ ใช่ นี่คือแผนที่ที่เจ้าออกเดินทางได้ สงครามกำลังเริ่มขึ้นแล้ว จงหยุดร่วมมือสงครามนี้ได้กัน ทั้งที่นี้เขาคือผู้พัฒนาที่ในมีการชื่อว่าประเทศ ในการพัฒนาโดยการที่เจ้าจะได้รับความรู้และความสงบให้กับแต่ละประเทศ หยุดการบูชาของอาวุธซะ พระเจ้า และก็การต่อสู้ครั้งนี้จะต้องแต่ซึมต่อไป เพื่อต้องเสียสละเพื่อพี่น้องไป หลังจากนั้นเพื่อปกป้องป้อมของเราเพื่อในการโจมตีเพื่อจะเอาชัยชนะกลับมาให้ได้ เพื่อรับเทคโนโลยีแห่งใหม่เพื่อในการเรียนรู้ต่างๆ ในการพิชิตบอสได้ เส้นทางสุดท้ายของชีวิตจุดจงหยุดสงครามชั่วร้าย พลทหารเปสเปียตอนตั้ง8คน เตรียมพร้อมออกศึกได้ ถ้าพวกเจ้าจะต้องออกศึกสงครามนี้ จะต้องร่วมมือเป็นหนึ่งเดียว หลังจากนั้นลุยยา หลังจากนี้ข้าต้องพาหอกแล้วสินะ พร้อม ประจำที่ ไปเลยจ้า สู้จงลุยไปสู้ด้วยกัน บอสตัวใหญ่บ้านแล้ว ข้ายังไม่ได้ อุ้ยเอ้ยไม่ไหวแล้ว โอ้ยมาแล้ว ข้ามาแล้ว มาแล้วสินะ คงต้องร่วมมือกันเป็นหนึ่งเดียว เอาบอกซะ เฮ้ยเพื่อศึกสงครามนี่เจ้าแพ้และชนะ <laughs> เจ้าควรได้รับการลงโทษ
Ends now!
เจ้ายังไม่ตายนี่ <laughs> ข้าคิดว่างั้นเหรอ อันตายซะ